สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ
You have proved that you fight well. Now you can join us.
Keep cut. Wake up, check your phone, ignore the alarm.
กลับมาพบกับช่อง ookie Beauty Addict นะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูอุ๊กครั้งแรกนะคะ ก็แนะนำตัวเลยนะคะ ชื่ออุ๊กกี้นะคะ มีเพจใน Facebook แล้วก็มีช่องทางให้ติดตามใน Instagram นะคะ ยังไงอุ๊กก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาจอยเป็น community ของคนที่ชอบเครื่องสำอางนะคะ community เดียวกันนะคะ ยังไงก็ฝากช่องของอุ๊กไว้ด้วยนะคะคิดว่าทุกคนนะคะที่กดเข้ามาก็คงจะเห็นแล้วนะคะ ว่าวันนี้อุ๊กจะมารีวิวอะไรนะคะ สิ่งนั้นนะคะก็คือ Rare Beauty นะคะของ Selena Gomez นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยหลังจากที่ดูหน้าอุ๊กก็คือรู้เลยนะคะว่าจะมารีวิวอะไรบ้างนะก็มีคิ้วมีตา มีอะไรมาเรียบร้อยนะคะ เหลือแค่บริเวณ ใบหน้าแล้วก็ลิปสติกนั่นเอง อุ๊กนะคะทำการแบบว่ารอมานานมากนะคะ เดี๋ยวอุ๊กจะทิ้งร้านที่อุ๊ก pre-order มาให้นะคะ จากอเมริกา แล้วก็เป็นช่วงที่ Sephora Sale 20% พอดีนะคะ เราก็เลยได้น้องๆเขามาเป็น Family แบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 4 4 ตัวด้วยกันนะคะ เป็น Always an Optimist Illuminating Primer นะคะแล้วก็แน่นอนนะคะ ทุกคนก็ต้องรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าจะซื้อก็คงต้องเป็นรองพื้นนะคะ Liquid Touch Weightless Foundation ซึ่งอยู่ในเบอร์ 190W ค่ะ ตามมาด้วยเป็นคอลเลกชันที่ออกมาเป็นพวกมินิเซตเล็กๆ ช่วงปลายปีก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นเซตที่มีครีมบลัชนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นลิปบาล์มนะคะ ที่มีสีก็คือเป็นเหมือน tinted lip balm นั่นเองนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ รีวิวของ Rare Beauty เนี่ย อุ๊กคิดว่าอุ๊กดูทุกคนที่ทำใน YouTube แล้วนะ เพราะว่าคืออุ๊กแบบชอบมากแล้วก็คืออยากได้มากๆนะคะ ก็คือ เลยแบบว่าดูรีวิวเยอะมากๆ จริงๆ ตอนแรกนะคะ มีตัวหนึ่งที่อยากได้นะคะ ก็คือเป็นตัวที่เป็นเหมือนไฮไลท์อะที่เป็นเหมือน liquid highlighter อะแต่ว่าคือจากที่ดูรีวิวมาแล้วก็คือทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวไว้คิดดูก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยเอาตัวที่เราคิดว่าน่าจะ work แล้วก็น่าจะดีกับเรานะคะมาก็คือมีคุณน้องทั้งหมดนี้นะคะ นี่นะคะเป็น Always an Optimist Illuminating Primer นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Travel Size นะคะ คือที่อุ๊กเลือกมาเป็น Travel Size นะคะ เพราะว่าอุ๊กมีจริงๆ อุ๊กเป็นคนชอบผิว glow นะคะ แล้วก็หลายๆคนก็คงจะเห็นว่าอุ๊กชอบแบบผิว dewy ตลอดเลย เราก็เลยมี primer แนวเนี้ยเยอะนะคะ ก็เลยอยากจะขอลองดูก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็น packaging นะคะ ซึ่งด้านในนะคะก็จะเป็นหัวปั๊มมาในไซส์ 15 ml นะคะ แบบนี้ ตัวแพ็กเกจเนี่ยเป็นพลาสติกนะคะ ด้าน แล้วก็ตรง cap ฝาตรงเนี้ยเป็นพลาสติกแบบเงา glossy นะคะ แล้วเราก็จะเห็นโลโก้นะคะของ Rare Beauty อยู่สีทองอย่างนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ปั๊มออกมานะคะ อันนี้อ่ะเราลองดูเนื้อกัน จากที่อุ๊กเห็นนะคะในรีวิวเนี่ย เนื้อมันดูมีความแบบว่าฉ่ำวาว แล้วก็เขาบอกว่ามันดูแบบ pearlescence แบบเหมือนมีแบบ shimmer เล็กๆอยู่ในนั้นน่ะ อุ๊กก็จะปั๊มออกมาสักประมาณนี้ ลองดูสักครึ่งหน้าดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วอะ จริงๆแต้มได้ทั้งหน้าเลยอะ เมื่อกี้อุ๊กน่าจะกดออกมาไม่เต็ม1ปั๊มดีนะคะ ประมาณเกือบๆสุดปั๊มอะ2ใน3ของปั๊มหนึ่ง เป็นคนหน้ามันแบบตรงทีโซนมันมากๆเลย ฉันก็เลยต้องระวังนิดนึงพวกพรามเมอร์นะคะ ที่มีความฉ่ำวาวนะคะ อาจจะใช้ไม่ได้ทุกบริเวณของใบหน้า ก็มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวอุ๊กจะลองเกลี่ยครึ่งหน้าฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะคะ ว่าน้อยไปอะ เอาไม่น้อยไม่น้อย อันนี้นะคะคือข้างที่ลงแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ลงนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ลง อันนี้คือลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่รู้สึกถึงว่าเห็น shimmer หรือว่าอะไรอย่างนี้เลยค่ะอันนี้นะคะ เราอุ๊กจะเห็นได้จากตรงเนี้ย เนี่ย บริเวณเนี้ยที่เวลาเรายกหน้าบริเวณที่เราไฮไลท์นั่นแหละค่ะว่าเนี่ยมันจะมีความวาวในขณะที่ข้างนี้ที่มีแต่สกินแคร์เนี่ยมันไม่มีความวาวตรงนี้ แต่ดูข้างนี้ตรงหน้าผากก็คือจะเห็นชัดเลยว่าฉ่ำวาวขึ้นแล้วก็เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมได้ดูดีเห็นชัดเลยตรงหน้าผากแล้วก็โหนกแก้มเนี่ยค่ะ ก็คืออุ๊กรู้สึกว่ามันไม่เอะอะนะ มันพอดี คือถ้าใครชอบผิวฉ่ำวาวแบบธรรมชาติอ่ะ อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เลยค่ะ แล้วก็น่าจะดี เดี๋ยวอุ๊กขอลงอีกครึ่งหน้าที่เหลือนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบรองพื้นกันค่ะ อันนี้คือหลังจากลง ทั่วหน้าแล้วนะคะ ก็อาจจะสังเกตดูรอยดำรอยแดงที่ผิวหน้าอุ๊กก่อนที่จะเริ่มรีวิวรองพื้นกันได้เลยนะคะ เพราะว่า ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้นะคะคือ Liquid Touch Weightless Foundation นะคะ มาในกล่องแบบนี้ เฉดสีนะคะจะมีที่ตรงนี้นะคะ ที่จะเขียนเอาไว้นะคะ เป็นฟอนต์เหมือนตัวหนังสือเขียน แล้วก็มีที่ด้านบนด้วยนะคะ ตรงนี้ ในไซส์ 30 ml นะ กล่อง กับอันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ กล่องสวยนะคะ แล้วก็แพคเกจิ้งก็สวย รองพื้นนะคะ แพคเกจิ้งนะคะ ก็จะเป็น matte ด้านๆนะคะ ทั้ง bottle เลยนะคะ ทั้งตัวขวดแล้วก็ตัวฝาด้านบนด้วยนะคะ ตัวจุกด้านบนเนี่ยชอบมากนะคะ ก็คือเป็นดีไซน์ที่สวยมากๆนะคะ และหลายๆคนเนี่ยบอกว่ามันมีความคล้ายคลึงกับแพ็กเกจของ Fenty Beauty แต่ในความรู้สึกอุ๊กเนี่ยคิดว่าไม่เหมือนกันเลยนะ อุ๊กรู้สึกว่ามัน แค่ถ้าจะทำให้คนรู้สึกคล้ายคือน่าจะเป็นเรื่องของสีมากกว่า ที่ธีมสีของเขาที่คล้ายกันอันนี้อุ๊กยังไม่เคยใช้ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ แต่จะให้เห็นว่าน่าจะมาจากขนส่งที่เดินทางมาไกลอะค่ะ มันมีเลอะข้างในแล้วก็มันมีแบบว่าเลอะที่ด้านบนตรงนี้ด้วยนะคะนี่แอปพลิเคชันนะคะจะเป็นเหมือน Doe Foot Applicator นะคะ ก็คือเป็นฟองน้ำหัวตัดอันใหญ่ ซึ่งก็ดีนะคะ จริงแล้วแอปพลิเคชันแบบนี้นะคะ หลายคนบอกว่ารู้สึกว่ามันไม่สะอาด เพราะว่าเราจะต้องบางคนก็คืออาจจะปาดไปที่หน้าเลย แล้วก็เอามาจุ่มคืนลงไปในขวด ฉะนั้นแล้วก็ถ้าอยากให้รู้สึกถึงความ clean hygiene นิดนึงนะคะ เราก็อาจจะปาดที่หลังมือนั่นเองก็คือไม่ปาดลงไปที่หน้าเนาะ เฉดสีนี้คือเบอร์ 190W นะคะ อีกทีหนึ่ง อุ๊กยังไม่เคยลองเลยนะ อันนี้ก็ครั้งแรก มีความแบบ warm undertone นะ ดูแล้วแบบเหลืองๆ น่าจะดีกับผิวคนไทย อุ๊กเลือกเป็น W ก็คือเฉดที่ออก warm หน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็น่าจะดีอะเนาะ เพราะว่าอุ๊กแบบผิวเหลืองมากๆนะคะ อุ๊กซูมทุกคนเข้ามาใกล้หน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะมาลงรองพื้นกันนะคะ ทาพักไว้ที่หลังมือนะคะ แบบนี้ ลงครึ่งหน้าให้ดูกันค่ะ แตะหลังมือมันไม่ค่อย work นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะต้องแตะที่หน้าไปเลยอะค่ะ ทุกคนอันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้จากรอบเดียวนะคะ ผิวสวยมาก คือจริงๆตอนแรกรองพื้นอะอุ๊กอะลังเลนะ เพราะว่าหลายคนใช้แล้วบอกว่าแบบมันแห้งบ้าง มันตกร่อง มันเน้น texture ของผิว เช่นใครที่แบบผิวหน้าไม่เรียบเนียนอะก็คือจะเน้นให้เห็นเลยว่าเออหน้าไม่เรียบเนียนนะอะไรเงี้ย แต่พอมาลองด้วยตัวเองอะแล้วแบบที่มองจากกระจกอะ หลายคนบอกว่าเซ็ตเร็วนะคะ อุ๊กรู้สึกว่าไม่เร็วนะ อุ๊กเคยเจอรองพื้นที่เร็วกว่านี้ อุ๊กรู้สึกว่าอันนี้ก็คืออยู่ในเลเวลที่ ปกติอะสำหรับอุ๊กนะ แต่ก็คือลงทีละครึ่งหน้าเนี่ยก็ได้ อันนี้เราอาจจะลงครึ่งหน้าด้วย เราไม่ได้แต้มทั้งหน้า ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราก็อาจจะลงทีละครึ่งหน้า safe safe ไว้อะไรเงี้ยนะคะ ผิวคือสวยมากค่ะ คือมันดูแล้วแบบอุ๊กเห็นความฉ่ำวาว ก็อาจจะมาจาก ตัว primer ด้วยอะค่ะ แล้วก็อุ๊กมันจะมีร่องตรงนี้นิดนึงตรงข้างจมูกที่อุ๊กรู้สึกว่าเห็นปะ อุ๊กรู้สึกว่ามันรองพื้นมันไปกองตรงนั้นเยอะ แต่เราพยายามแบบ blend แล้วนะ ก็รู้สึกว่า มันก็ยังอยู่ตรงนั้น ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารองพื้นเสร็จแล้วหรือเปล่า เราไปลงอีก ครึ่งหน้าที่เหลือกันนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เดี๋ยวอุ๊กนะคะ ก็จะขอไป เซตทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอไป contour แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาลอง liquid blush แล้วก็ลิปสติกกันค่ะ อุ๊กไป contour มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออุ๊กไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ ไม่ได้ลงแป้ง คือแค่ไป contour มาอย่างเดียว เดี๋ยว list ของ Product ที่อุ๊กใช้กับลุคนี้ที่ไม่ใช่ของ Rare Beauty อุ๊กก็จะใส่เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ อย่างสุดท้ายที่เราจะมาเล่นกันวันนี้นะคะ ก็คือตัว mini set อันนี้ คือจริงๆแล้วอุ๊กเห็นแล้วว่า Product ของ Rare Beauty ตัว Liquid Blush เนี่ยเป็นอะไรที่ฮอตมาก แต่ว่าคือเห็นว่า Pigment เนี่ยแน่นมาก อุ๊กลังเลอยู่ 2 สี ระหว่างสี Bliss กับสี Joy แต่ว่าเผอิญว่าเห็นเซตเนี้ย ก็คืออยากได้ตัว Lip Balm เนาะ ก็คืออยากได้ Lip Balm สี Thankful อยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าโอเค Bliss ก็เป็นหนึ่งในสีที่เราอยากได้ ก็เลยซื้อเซตนี้มานะคะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะประกอบด้วยเป็นมินินะคะ blush แบบนี้น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็มีเป็นลิปบาล์มนะคะ แท่งเล็กแบบนี้ค่ะ ซึ่งอุ๊กรู้สึกว่ามันจะต้องน่ารักมากแน่ๆ แต่เดี๋ยวอุ๊กจะใช้แบบมือไปเลย <laughs> ก็มาลองดูกันค่ะ อุ๊กก็แตะสีไป เห็นเขาบอกว่ามัน pigment แน่นมากใช่ปะ ก็เอาแค่นี้แล้วกัน จากที่ลองเนื้อแล้วนะคะ รู้สึกว่าเกลี่ยง่ายมาก ก็คือ Liquid Blush ของเขานะคะ จะมีด้วยกัน 2 รุ่นก็คือรุ่นที่เป็น Dewy แล้วก็รุ่นที่เป็น Matte นะคะ ซึ่งอุ๊กเนี่ยก็สี Bliss เนี่ยจะเป็น Finishing แบบ Matte แล้วอุ๊กก็รู้สึกว่ามัน Matte จริงๆ Matte เหมือนเราแบบปัดแป้งลงไปอะนะคะ ก็คือ เหมือนกลืนเข้ากับผิวไปเลย เหมือนเราปัด blush on แบบ powder อะที่แบบไม่ได้ใช้แบบครีม แล้วอุ๊กก็รู้สึกว่ามันเกลี่ยง่ายดี แล้วก็เร็ว เซตเร็วนะคะ อันนี้อุ๊กรู้สึกว่าเซตตัวเร็ว ก็คือเกลี่ยปุ๊บ พอมันเกลี่ยไปแบบบางๆ แล้วอุ๊กรู้สึกว่ามันเซตไปเลย <laughs> ก็คืออันนี้ก็อาจจะแนะนำว่าแต้มทีละนิดแล้วก็ค่อยๆเพิ่มอะไรอย่างนี้ หรือว่าเอาทีละข้างอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกว่าสำหรับตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะ Product ชิ้นต่อไปที่น่าสนใจเหมือนกันนั่นก็คือ Gravity Dewy Lip Balm นะคะ สี Thankful ค่ะ Gravity Dewy Lip Balm สี Thankful นะคะ น่ารักกุบกิบมากๆนะคะ อุ๊กชอบเวลาคนทำ Product เล็กๆแบบนี้ออกมานะ เพราะอุ๊กรู้สึกว่าคืออุ๊กมีลิปสติกเยอะ อย่างอุ๊กมีลิปสติก มีเครื่องสำอาง มีอะไรอย่างงี้เยอะอะ แล้วอุ๊กรู้สึกว่ามันแบบ อุ๊กใช้ไม่หมดอะ คือถ้าเอามาอันใหญ่ๆอะ อุ๊กก็ใช้ไม่หมด เพราะว่าใช่ว่าซื้ออันนี้แล้วจะหยุดซื้อ Tinted Lip Balm อันอื่นอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าทำเล็กๆอย่างเงี้ยออกมา ก็คือดี เพราะว่าเราก็อยากลองหลายสีด้วย สีสวยมาก สีคือแบบตอนแรกอุ๊กคิดว่ามันจะเข้มไปอ่ะ สวย ทุกคนค่ะพอดีแบตกล้องหมดจ้า <laughs> อุ๊กก็เลยนะคะ ลงมาข้างล่างให้ดูแสงธรรมชาตินะคะ ดูผิวอุ๊กได้แบบใกล้ๆเลยนะคะ เนี่ยคือผิวสวยมากๆนะคะ อาจจะยังเห็นว่าเห็นรอยนะคะ บางจุดบนหน้าอุ๊กนะ แต่อุ๊กก็รู้สึกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยอุ๊กทาแค่รอบเดียวเองอ่ะ มันปิดไปได้ก็โอเคดีเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อุ๊กใช้ตัว primer ที่มันมีความฉ่ำวาวเนี่ย ลงทับไปตรงบริเวณไฮไลท์นะคะ ไม่ได้ลงแป้งไม่ได้อะไรเลย แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ลิปบาล์มสีสวยมาก คือชอบมากนะคะ ก็ เดี๋ยวอุ๊กว่าอุ๊กจะไปถาม reaction ของป๊าป๊าดูนะคะว่า แกว่าไง เช็ครองพื้นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ ก็คือแต่งหน้าผ่านไปแล้ว 2 ชั่วโมง แล้วเราก็มากินสุกี้ กับป๊าป๊านะคะ ก็จะถามว่าตอนนี้หน้าดูเป็นยังไงบ้าง
โอเคก็ดูเรียบ เป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
ใช่อาจจะมีรอยบ้างก็เป็นธรรมชาติ ดีกว่าบางทีถ้าลงแป้งแล้วก็ บางทีนี่มันไม่เรียบเนียน เวลาเหงื่อออกหรืออะไรเนี่ยนะมีบางช่วงติดบางช่วงไม่ติดได้ เพราะว่าอย่างนี้ดี
คือสรุปคือป๊าบอกว่ามันดูเป็นธรรมชาติดี คือมันก็อาจจะแบบไม่ได้อาจจะมีเห็นอะไรเล็กๆน้อยๆบ้าง แต่ว่ามันก็คือสาเหตุที่ทำให้มันดูแล้วแบบธรรมชาติไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบมันกริบไปหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วอุ๊กก็ว่าแบบ Rare Beauty เขาก็ทำอะไรให้มันออกมาดูธรรมชาติอยู่แล้วแหละ จริงวันนี้อุ๊กทา blush on ของ Rare Beauty ด้วยนะคะ แล้วก็ลิปมันติดหน้ากากมานิดประมาณนี้ค่ะ อันนี้เนาะ นี่ค่ะทุกคนเรามา check up ตอน 6 โมงเย็นนะคะ ก็คือวันนี้อุ๊กใช้ลิปตัวนี้ทั้งวันเลยนะคะ ของ Rare Beauty สี Thankful นะคะ ผิวนะคะก็คือมันจะมีตรงเนี้ยทุกคนเห็นปะ ตรงร่องข้างจมูกอะค่ะ เป็นทั้งสองข้างเลย แล้วก็ มีรอยมาร์คบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะอุ๊กไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์แล้วก็ ไม่ได้ลงแป้งเลยตั้งแต่เริ่มแต่งหน้าที่บ้านนะคะ ก็เลย ถ้าเราเซตด้วยแป้งเนี่ย อาจจะมีรองพื้นที่หลุดติดมาหรือว่า มีแบบรอยหน้ากากอะไรเงี้ยน้อยกว่านี้นะคะ อันนี้จะเห็นชัดนิดนึง นี่นะคะ
มีพิเศษหรือเปล่า
ถ้าผิวแห้งๆก็อาจจะเห็นว่าแบบ ตกตามรอยแห้งๆอะค่ะ
แล้วสีพวกนี้คือสีอะไร
นี่แต่ตรงหน้าผากอุกรู้สึกว่ามันกำลังโอเค แล้วก็จมูกก็โดยส่วนมากหน้าอุกเวลามันก็จะมันตรงหน้าผากกับจมูกอยู่แล้ว
ลองดูมันจะเข้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็คืออุกกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็มา check up กันเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4 ทุ่ม ก็คือผ่านไปแล้วนะคะ หลังจากอุกลงรองพื้นมา 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนี้นะคะ ก็คือย้ำก่อนนะว่าหลังจากที่แต่งหน้า คือลงรองพื้นให้ทุกคนดูไปนะคะ เมื่อตอนบ่ายก็คืออุกลงแต่รองพื้นเนาะวันนี้ไม่มีคอนซีลเลอร์ไม่มีลงแป้งอะไรเลย คือมีแต่รองพื้นจริงๆ สิ่งที่เป็นแป้งอย่างเดียวบนหน้าก็คือ contour ซึ่งมันจะอยู่ตรงกรอบหน้า ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตรงกลางหน้าเนี่ยก็คือจะไม่มี แป้งอะไรเซ็ตเลย แล้วก็ทั้งวันที่ผ่านมา 8 ชั่วโมงนะคะ อุ๊กไม่ได้ใช้อะไรซับหน้าเลย คือไม่ได้เอาอะไรไปยุ่งกับหน้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่กระดาษซับหน้ามันอะไรต่างๆ แล้วก็มีอย่างเดียวที่โดนหน้าอุ๊กนั่นก็คือ facial mask หน้ากากนั่นเองนะคะ ซึ่งถอดหน้ากากออกมาอุ๊กก็ไม่ได้เอามือไปแตะเกลี่ยด้วยนะ คือมันจะโดนหน้ากากยังไงก็ปล่อยมันอย่างนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะ อันนี้ก็คืออุ๊กใช้ลิปบาล์มของตัว Rare Beauty ด้วยนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าอุ๊กปลื้มกับลิปบาล์มมากนะคะ ชอบลิปบาล์มมาก คือลิปบาล์มเนี่ยคือเนื้อแบบว่าดีมาก แล้วก็จริงๆมันออกเป็นแนวเหมือนลิปบัตเตอร์อะคือลิปแบบ เหมือนแบบมี pigment ที่อุ๊กว่ามากกว่าลิปบาล์มมีสีเยอะอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบชอบมากอันนี้ แล้วมาดูรองพื้นนะคะ มัน melt เข้าไปที่ผิวได้รู้สึกว่าเป็นผิวดีอะคืออุ๊กรู้สึกว่าอะ ตอนแรกคืออุ๊กลังเลว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะรองพื้น เพราะว่าหลายๆคนรีวิวก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ผิวไม่เรียบเนียนเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับจะเน้นให้เห็นว่าผิวเราไม่เรียบเนียนยังไงบ้างนั่นเองก็คือแบบไม่ช่วย smooth ให้ผิวเราดูดีขึ้นนะคะ แต่พอมาใช้เองแล้วตอนลงหลังจากลงเสร็จเลยอะอุ๊กก็รู้สึกว่าหรือว่ามันจะจริงไม่น่าซื้อมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งมันเซ็ตก่อนจะออกจากบ้านซึ่งก็ไม่นานนะประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันค่อยๆดีขึ้นค่อยๆซึมกับผิวไปมากขึ้น อันนี้เนี่ยคืออุ๊กก็ไม่คิดว่าไม่แน่ใจว่าเป็นอานิสงส์ของ primer ของเขาด้วยหรือเปล่า แต่ว่าอุ๊กก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอะไรที่น่าจะช่วยกันได้ แล้วก็แต่จริงๆแล้วระหว่างวันนะอุ๊กรู้สึกว่ามันมีตกร่องตามตรงที่แห้งๆบ้าง แต่ว่าพอหน้าเรามันมีความมันจากธรรมชาติขึ้นมา มันก็หายไปเองอะงงมาก แล้วก็ตรงจมูกอุ๊กเนี่ยที่ชอบแบบรองพื้นหลุดอะคือมันไม่หลุดเลยนะ มันดีมากเนี่ยค่ะ แต่ว่าจะมีถ้าจะตกร่องสุดก็น่าจะเป็นร่องข้างจมูก ซึ่งอุ๊กว่ามันก็เป็นแบบธรรมดาเนาะที่แบบมันจะมีตกร่องบ้าง ร่องข้างจมูกอย่างเงี้ย แล้วก็ครีมบลัชที่ปัดแก้มเนี่ย อุ๊กปัดตั้งแต่บ่ายโมง บ่ายโมงกว่าบ่ายสองอะ คือสียังแน่นอยู่เลยอะ คือดีมากๆนะคะ สรุปกับ Product ทั้ง 4 ชิ้นนะคะ จาก Rare Beauty ต้องบอกว่าอุ๊กชอบทุกอย่างเลยนะคะ จริงๆไม่มีชอบอันไหนมากกว่าอันไหนเลย คือปลื้มทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรองพื้นคุมมันได้ดี เรื่องของการคุมมันนะคะ ก็คือโดยที่เราไม่ได้เซตแป้งไม่ได้ซับหน้าเลย อุ๊กรู้สึกว่ากับคนที่ผิวมันตรงช่วง T-zone มากๆอย่างเราเนี่ยถือว่าดีมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่เป็นคนผิวมันและรังเลอยู่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะเลยคิดว่าน่าจะดีด้วยนะคะ ตัว primer นี่ก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะคะทำให้เกลี่ยรองพื้นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้รองพื้นเนี่ยไม่เป็นคราบนะคะ blush นี่ก็ติดทน แล้วก็ลิปบาล์มไม่ต้องพูดถึงซื้อสีอื่นแน่นอนนะคะ เพราะว่าชอบมาก ยังไงวันนี้นะคะ เดี๋ยวอุกขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของอุกเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวอุกเขียนไว้ให้ด้านล่างพร้อมถึงรายละเอียดต่างๆนะคะ ยังไงวันนี้อุกไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ